สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ก็พบกับน้องรัตตี้นะคะกับช่องรัตตี้ขายฟอร์ดค่ะสำหรับวันนี้ค่ะรัตตี้ค่ะก็จะพาคุณลูกค้าทุกท่านนะคะมาพบกับวิธีการใช้งานตัวรถในตัว EVEREST นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใน EVEREST นะคะมีการใช้งานยังไงบ้างแล้วก็มีโหมดอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวตามไปดูค่ะ สองสามเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ฝั่งประตูคนขับนะคะ อ่าสำหรับปุ่มแรกเลยค่ะไปที่ปุ่มนี้ด้านบนนะคะจะเป็นปุ่มล็อกรถและปลดล็อกรถนะคะเราสามารถกดจากปุ่มนี้ได้เลยนะคะหรือในกรณีลูกค้าไปเติมน้ำมันในปั๊มค่ะจะเปิดฝาถังก็คือสามารถกดปลดล็อกได้เลยนะคะเจ้าหน้าที่ทางปั๊มน้ำมันก็จะสามารถเติมน้ำมันให้ลูกค้าได้ค่ะถัดไปค่ะปุ่มด้านข้างนะคะปุ่มนี้จะเป็นปุ่มพับกระจกนะคะและปุ่มถัดไปปุ่มนี้จะเป็นปุ่มล็อกกระจกนะคะสองบานหลังคนขับนะคะแล้วก็ต่อไปค่ะปุ่มนี้ที่เห็นเป็นเหมือนแบบลูกศรทั้งสี่ด้านนะคะจะเป็นตัวเซต ระดับกระจกนะคะ แล้วก็ถัดไปค่ะปุ่มนี้ค่ะจะมีทั้งซ้ายและขวาเลยตัวนี้จะเป็นปุ่มนะคะปรับกระจกด้านข้างนะคะทั้งฝั่งคนขับและผู้โดยสารค่ะถัดไปค่ะปุ่มนี้ค่ะทั้งสี่ปุ่มนะคะจะเป็นปุ่มลดระดับกระจกทั้งสี่บานนะคะ ถัดไปนะคะเราจะมาดูในส่วนของตัวการตั้งค่าไฟนะคะ ปุ่มแรกเลยนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นการเปิดปิดไฟตัดหมอกนะคะ นี่ นะคะถัดไปค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นในส่วนของการเซตนะคะเซตตัวไฟนะคะอย่างถ้าลูกค้าหมุนมาที่ปุ่มนี้นะคะจะเป็นการปิดระบบไฟค่ะ อ่าปุ่มนี้นะคะจะเป็นการเปิดไฟหรี่ค่ะ ปุ่มต่อไปนะคะจะเป็นตัวไฟออโต้ค่ะตัวนี้แนะนำเปิดลูกค้าเซตไว้ที่ปุ่มนี้นะคะเพราะเวลาลูกค้าขึ้นหรือว่าลงอุโมงค์ค่ะมันจะติดอัตโนมัติเลยนะคะต่อไปนะคะตัวนี้จะเป็นการตั้งค่าไฟปกติค่ะถัดไปนะคะมาในส่วนของแถบนี้ค่ะจะเห็นว่ามีหน้าเรือนไมล์แล้วก็มีปุ่มบวกและลบนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นการปรับแสงเพิ่มแสงลดแสงหน้าเรือนไมล์นะคะหลังพวงมาลัยนั่นเองนะคะ หน้าจอด้านหลังพวงมาลัยเลยค่ะ นี่ค่ะจะเป็นการลดหรือเพิ่มระดับแสงนะคะ ลดแสง เพิ่มแสงค่ะ ปุ่มถัดไปนะคะด้านนี้ค่ะด้านซ้ายนะคะตรงนี้จะเป็นการตั้งค่าไฟนะคะระดับก็คือในอย่างในกรณีลูกค้าบรรทุกของเยอะแล้วไฟมันมีการเชิดขึ้นค่ะนี้จะเป็นการปรับเพิ่มหรือละอาหรือว่าบวกเพิ่มหรือลดลงนะคะของตัวไฟค่ะสามารถตั้งได้เลยนะคะนี่ ค่ะ ตัวนี้ค่ะปุ่มแรกจะเป็นปุ่ม Adaptive Cruise Control นะคะ นะถัดไปค่ะ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม limit ก็คือจำกัดความเร็วนะคะ โดยปุ่ม Adaptive Cruise Control ลูกค้าสามารถตั้งเซตบวกเซตลบจากปุ่มนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ ถัดไปค่ะ ตัวนี้จะเป็นปุ่มรักษาระยะห่างช่วงคันรถนะคะ นี่ค่ะ สามารถตั้งค่าได้ค่ะว่าอยากห่าง หนึ่ง ช่วงคัน สอง ช่วงคัน หรือ สาม ช่วงคันนะคะ ถัดไปค่ะ ปุ่มนี้ค่ะจะเป็นปุ่ม lane keeping นั่นเองนะคะ ก็คือให้เราอยู่ในช่องเลนไม่ให้ออกจากเลนค่ะ ถัดไปค่ะ ตัวนี้ค่ะจะมีสัญลักษณ์บวกลบนะคะ เป็นการลดเสียงเพิ่มเสียงค่ะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ปุ่มรูปตัวนี้จะเป็นรูปปากคนนะก็คือเป็นตัวสั่งการหรือว่าตัว Siri นั่นเองค่ะ สามารถสั่งการด้วยเสียงค่ะ ฝั่งแถบขวานะคะ ปุ่มแรกค่ะจะเป็นปุ่มรับสายแล้วก็วางสายค่ะ แล้วก็ปุ่มสองปุ่มนี้นะคะ จะเป็นปุ่ม อ่า back กลับแล้วก็เดินหน้านะคะ อ่าสามขีดนี้ค่ะจะเป็นปุ่มอ่าเมนูค่ะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นปุ่มขึ้นลงนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นปุ่ม back กลับค่ะ บริเวณกลางของเรานะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นปุ่มเปิดปิดนะคะ ตัวแอร์นะคะในรถนะคะ เพิ่มลดได้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวเปิดปิดอ่าตัวเพิ่มลดนะคะ อุณหภูมิในในห้องโดยสารค่ะ ถัดไปค่ะปุ่มนี้ค่ะจะเป็นปุ่มพัดลมเห็นจะเป็นตัวบวกกับลบใช่ไหมคะ แรงลมในตัวรถค่ะ ถัดไปค่ะปุ่มนี้นะคะ จะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงนะคะ อ่าสำหรับปุ่มนี้นะคะ จะเป็นปุ่มไล่ฝ้าหน้านะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวอ่าเขาเรียกว่าระระบายอุณหภูมิอาอากาศแบบเร่งด่วนนะคะ ปุ่มนี้นะคะจะเป็นโหมดการขับขี่นะคะ ถัดไปค่ะ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม Auto Start Stop นะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นปุ่มอ่าเลื่อนไถลนะคะ แล้วเวลาลูกค้าติดหล่มสามารถกดที่ปุ่มนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นปุ่มปิดสัญญาณค่ะ